ท่านอิหม่ามุนนะวะวียูเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่า ใครก็ตามที่เขาได้ทำความชั่วอย่างเปิดเผย ไม่ว่าจะเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ที่เป็นบาปใหญ่หรือการทำบิดอะห์ อนุญาต ให้เรานั้นได้กล่าวถึงความชั่วของเขาแบบเปิดเผยเช่นเดียวกัน และถือว่าไม่เป็นการ นินทา และถือว่าไม่ได้เป็นการนินทา ยกตัวอย่างเช่นใครก็ตามที่เขาทำความชั่วทำบาปอย่างเปิดเผย เพราะ การที่เขาทำบาปอย่างเปิดเผยนั้นมันจะสร้างความ ความไม่ดีการเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่คนในสังคม หลักการของศาสนาอนุญาตที่ให้เรานั้นได้กล่าว ได้เปิดเผยความชั่วของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นบาปใหญ่บิดอะห์ชิริก ก็เพื่อที่จะปกป้องศาสนาอันบริสุทธิ์ไว้ และเพื่อจะ ให้คน ที่เขาเห็นการทำบาปแบบเปิดเผยนั้นเขาจะได้ระมัดระวังตัวเองจะได้ไม่เข้าใกล้หรือหลงกล กับบรรดาผู้ที่เรียกร้องไปสู่ความชั่ว นี่คือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบันนี้ นอกเหนือที่